สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่สตึกฮะ โอ้เริ่มลงงานเกี่ยวแล้วนะ นะครับ วันนี้เรา พาทุกคนมาชม นะเปิดฤดูกาลฮะ อ้าวโอ้โห คันใหม่เลยวะ สวัสดีครับโอ้ บังเอิญเนี่ย มาเจอของใหม่เลยเหรอ โอ้โหทุกคนผ่านมาพอดีฮะ ฮะ ผ่านมาพอดีแล้วนี่มาเจอ งานแรกเลยบ่โอ้ช่วงล่างยังไม่เอี่ยมเลย นี่ สุดจัดเลยฮะ เพชร เพชรเจริญบ่ เพชรเจริญนะทุกคนโอ้ โรงงานแรกครับผม เป็น อะไรที่สุดยอดเลยนะ นี่ ทุกคน ฮะเกี่ยวเลยอ่ะ ของของทีมงานไหนนะ
มีกำนัน
เมียกำนันกำนันอะไร
กำนันสั่งเลย
ฮะ
มีกำนันสั่ง
เมียกำนันสั่งลุยอยู่ที่ไหนนะที่ไหน
นาดูนครับ
นาดูน นาดูนของไอ้สารคามเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ไปเอามาที่งานงานประทัด
ไปเอามาจากงานพระธาตุเหรอไปจองไหม ไปจองคันนี้มาเลยเหรอ โอ้ สุดยอดสุดยอด อืม เอาสเปคช่วงล่างในแมงปองหมดเลยนะโอ้โห งานแรกเอาประเดิมประเดิม โอ้วันนี้ชมเพชรเจริญครับผม ประเดิมงานแรกด้วยนะครับผม ช่วงล่างสิบสองแมงป่องครับผมตัวนี้ อ่ะ สุดยอดครับท่านผู้ชม เราได้ชมการเกี่ยวงานแรกของ ทีมงานเมีย กำนันสั่งลุยนะครับ โอ้ นิ่มนวลนะนิ่มนวล ข้าวคำแรกก็จะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม โอ้ วันแรกก็มีท่านผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์อยู่ฮะอ่ะ อ่ะวันนี้ผมอยู่กับพี่อะไรนะ พี่ชื่ออะไรนะ
พี่โชว์ครับ
พี่โชนะพี่โชไปจองที่งานท่านาดูนเหรอ
ครับ
ผมก็ไปนะ เออ
ผมคันแรกเลยครับ
คันแรกเลยคันนี้เลย
ใช่ครับ
เขามีโปรไหมคันเนี้ย ใครโปรไหม
ต้องต้องคุยกับ ช่างเชษกับเจ๊ครับ
ไม่ ไม่ไอ้คันเนี้ยมีโปรให้ไหมวันจองในงานอ่ะ
ไม่มีครับ ไม่มี
ไม่มีเหรอส่วนลดมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีราคาเต็มเลยสองล้านสามแสนห้าหมื่น อ๋อ นี่ คันนี้จอดโชว์อยู่นะเห็นอยู่ อืม ไปนู่นแล้วครับ มาแล้วครับผมนะ นี่ทีมงานครับผมดูดูเสื้อหน่อยเสื้อทำกี่ตัวเนี่ย
ครับสิบตัวพี่
ฮะ มีเหลือให้ผมมาไหม
หมดแล้วครับ
<laughs> หมดหมดหมดแล้วนะนี่ครับผมเบอร์โทรนะศูนย์เก้าห้าแปดสามศูนย์เก้าสองเก้าสี่นะ นะ รับงานแถวไหนสตึก
เนี่ยครับ แล้วก็นาดูนครับ
นาดูนรับอยู่นะเออ นี่ครับผม ใหม่นะสองพันยี่สิบห้าเลยนะครับทุกคน โรงงานแรกนี่ก็คล่องตัวเลยนะฮะยังไม่มีปัญหาอะไรนะเพชรเจริญการช่างนะครับ ปากเกลียวสามเมตรครับผมอุ้มสองตันห้าครับตู้อยู่ที่หกฟุตนะฮะ อ่าช่วงล่างนี่สี่สิบแปดข้อ ก้อนสิบสอง เอช ทีแมงป่องนะครับ อ่าโรลเลอร์ในแมงป่องนะ เลสทั้งคันนะตัวนี้ สับปากสับปากลมไหมพี่ สับปากยิงลมไหม สับปากยิงลมนะ
ใช่ครับ ลม
ชุดสายพานของเบนโดทั้งหมดเลยอ่ะ
ครับ
อ่า
แฮะ
ไม่จัดนะ คันนี้จองในงานพระธาตุนาดูนนะครับผมอำเภอจังหวัดมหาสารคาม โอ้ ฟางไกลมากครับผมนี่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะฮะ ฝากกันด้วยครับผมอ่ะเพชรเจริญการช่าง สองพันยี่สิบห้า นะ เจ้าแรกเลยนะนะครับผม โอ้โหทีมงานท่าน อ่าทีมงานเมียกำนันสั่งลุยนะครับ นี่ครับ มีสติ๊กเกอร์สวยๆเลยนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าครับผม แล้วก็ว่ากันใหม่ครับผมนะ วันนี้มาเจอเขาล้มเลยฮะ พิกัดอยู่ที่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม